สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม GG vlog อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ก็ช่วงเวลาเท่าไหร่แล้วตะวัน
ห้าโมงห้าแปด
ห้าโมงห้าสิบแปดนะครับ พวกผมก็ฝึกจากรอดอเสร็จแล้วนะครับผม เป็นการฝึกสัปดาห์นรกห้าวันนะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
เสียงมันเข้าในคลิปด้วยซ้ำไหม
นั่นสิ เสียงมันเข้าไหมวะ มันไม่
ว่าได้จะเสียงรถเสียงมอไซค์
เออเออ น่าได้ยินแต่เสียงรถเสียงมอไซค์นะ
ท่านผู้อรหันต์ทั้งหลาย
เออท่านผู้อรหันต์เออ
ก็กราบขออภัยถ้าเกิดได้ยินเสียงรถ
ดีจริง โอ้วันนี้ก็รอรถแม่ของเพื่อนอยู่นะครับ
นั่นแม่นายเหรอ
เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนขึ้นรถแล้วนะครับ
ยังแทบไม่เห็นนะ สี่คืนที่เหลือไม่ต้องมองหน้า
ไม่ต้องมองหน้ากันแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแม่เพื่อนแล้วนะครับ เอามืดมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ตัดไปตอนนั้นเลย ไอโยสวัสดีครับ นี่เป็นวันที่สองของรอดอครับ ตอนนี้ก็ฝึกเสร็จแล้ว เวลากี่โมงแล้ววะตะวัน
เออห้าโมงสี่สิบสี่
ห้าโมงสี่สิบสี่ก็เวลาไล่เลี่ยเมื่อวานนะครับกับการนั่งรอรถ
แต่วันนี้จะสังเกตได้ว่าหน้าทุกคนจะเขินอายหน้าแดงกันหมดเลย
เอ้นี่
ถ้าถ้าที่ไม่โดนใครจีบแล้วหน้าแดงกันหมดเลย
<laughs> ฝึกจีบไหม
โดนแดดจีบ ถ่ายหน้าตัวเองยิ้มไปยิ้มมาโอ้ยอย่าพูดอะไรก็พูดสิ
ดีจริงๆ เอายิ้มไม่ออกจะพูดอะไร
เราเป็นคนทำคลิปให้กูพูดอย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
เป็นคนยังไง
ให้คนอื่นดูคลิป
นะ
มันคือ vlog มัน vlog vlog คือการถ่ายชีวิตประจำวันเลย
หลอก ถ่ายคลิปประจำวัน คลิปคลิปประจำสัปดาห์โลกเหรอ
ยิ้มไม่ออกแล้วพาไปเซเว่นปะ
เห็นปะไม่เกี่ยวเลยออกมาเซเว่น
มา <coughs> นึกอะไรไม่ออกไปเซเว่นดีกว่า
โอ้ย
ไปรอแม่ของตะวันอยู่เซเว่นนะครับ โอ้
ขาเป็นรู้สึกอะไร
เอางั้นตัดไปตอนไปเซเว่นเลยนะครับ ไอโยตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเซเว่นแล้วนะครับ ก็รอรถแม่ของตะวัน <laughs> ก็ไปดูนะครับว่าแม่ของเราจะมาตอนไหนนะ
ตอนถ่ายคลิปกับตอนไม่ถ่ายคลิปนิสัยนี่คนละอันกันเลย
เดี๋ยวงั้นผมจะตัดภาพไปตอนที่อยู่บนรถแม่ตะวันแล้วกันนะครับ อ้าว เอ้ยสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแม่ตะวันแล้วนะครับ
เสียง
ก็กำลังจะเดินทางกลับ กับหอ
เดี๋ยวต้องเก๊กเสียงเนี่ย
โอ้ไม่อยากใช้เสียงเยอะ เสียงมันไม่ค่อยมีแล้ว
ทำไมกูพูดเสียงดังได้อะ
ไอ้นี่ ก็ฟังเอานะว่าเสียงมันต่างจากเดิมไหม
อ๋อวันแรกกับวันสองไง
เออ
เสียงคนละแบบกัน
ใช่
แม่ว่านั่งอยู่นี่มันสว่างเลยเนาะ
ใช่ปลอดภัย
งั้นก็ตัดภาพไปไทม์แลปเลยนะกันครับ แล้วนะครับวันนี้เรามาดู ไอ้ไอ้ฟูกันนะครับวันนี้เรา
ตัดต่อเป็นเป้า
เรื่องกู ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามแล้วนะครับ การมาฝึกสัปดาห์โลก นะวันนี้ก็มีไอ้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 เฮียนี่เข้ามาแจมด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันค่ารถกู
มาดู <laughs> มาดูว่ามันเล่นเกมเฮียอะไรครับ โอ้กระโปครับ โอ้เล่น แอล แอล แล้วตาย โอ้แพ้บอท
แพ้บอท
โอ้ผมรับไม่ได้ครับ เพื่อนเพื่อนผมแพ้บอทผมรับไม่ได้มากครับ
แม่มึงแพ้บอท แพ้บอทกระจอกอ่ะ
โอ้ผมรับไม่ได้ว่ะโอ้
กูเล่นไม่เป็นกูยังชนะบอทได้เลย
ก็ถ่ายคลิปดีกว่า
หน้าขาวกัน
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับ
อยู่บนรถแล้ว
อยู่บนรถแล้วก็ได้ทำการหลอกคนไปหนึ่งเอครับ
น่าจะล็อก
เป็นไงบ้างเพื่อน
การตัดสินใจที่ผิดพลาด
เออพวกนี้มันก็รู้เวลาแม่มาอยู่ประมาณนี้แหละ
แล้วทำไมมึงช้าจัง
มึงควรไปตั้งแต่แรกเลยฟู
ไม่สุดท้ายก็คิวเท่าเดิมเหมือนเดิม
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
มึงจะรอเว้ยมึงจะรอ ด้วยแล้วมึงต้องชูนิ้วกลาง เป็นเป็นหนังกลดูไบ
มันโดนสายเพลง
ผมตัดไป ไทม์แลปเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วของการฝึกรอดอครับ
จบปีหนึ่งแล้ว
จบปีหนึ่งแล้ว นะแล้วดูสภาพหน้าเลยคน
สภาพแต่ละคน
โคตรร้อนครับ แต่ตอนนี้ผมก็นึกอะไรไม่ออกละตัดภาพไปตอนขึ้นรถเลยแล้วกัน